คุณผู้ชมคะวันนี้เด่นข่าวดึกนะคะ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนวัตกรรมจากสมุนไพรไทยในการดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่มีบุตรแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของหญ้ารีแพร์หรือว่าหญ้าฮียุ่มนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาคุยกับทางอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขค่ะดร.นายแพทย์ธวัชชัยกมลธรรมนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแหมวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่นะคะ สนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ชื่ออาจจะดูเรียกยากสักหน่อยนะดิฉันขออนุญาตเรียกว่าหญ้ารีแพร์แล้วกันนะคะต้นไหนคะให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน
ครับ ต้นกลางเนี่ยนะครับมีทั้งสองต้นต้นล่างนี่ก็ใช่นะฮะตอนนี้ก็เป็นต้นอ่อน แต่ว่าตอนนั้นจะเริ่มแก่แล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
อายุเยอะขึ้นนะฮะ
ค่ะหญ้าฮียุ่มนี่คือมันคือภาษาอะไรฮะ
จริงๆเป็นภาษาอีสาน
ค่ะ
คือ โบราณเนี่ยใช้เป็น ยาที่ใช้ในการดูแล หญิงหลังคลอดนะฮะ
อืม
คือใช้ ต้นของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ใบเนี่ยในการที่จะเอาไป เผาไฟนะฮะลม บริเวณช่องคลอดนะฮะความร้อนจากตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ ลดบวมนะฮะแล้วก็ทำให้แผลหายอักเสบเพราะตัวเขาเองก็เป็นยาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีคนเอาไปทานนะครับก็คือหมอแผนโบราณก็จะใช้ยาหญ้าตัวนี้นะครับหญ้ารีแพร์เนี่ยนะครับไปทานโดยจะประทานโดยการเอาใบสดกับกิ่งเนี่ยนะฮะไปต้มนะฮะต้มแล้วก็มา
ค่ะ
ทานดื่มเป็นประจำนะครับจะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็มีน้ำมีนวลนะครับแล้วก็ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วแล้วแผลก็หายเร็วด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะคือมีมานานแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ทราบกัน
ครับมีมานานแล้ว ครับก็ใช้กันมาเป็น100-200 ปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วก็เราคลอดด้วยหมอตำแยแล้วก็ใช้หญ้าเนี่ยนะครับในการที่จะมาอบมาประคบมาอาบนะฮะก็ใช้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะเขาใช้ส่วนไหนของต้นคะ
เรา ก็ใช้ทั้งใบแล้วก็ทั้งกิ่งนะฮะเอามาต้มใช่ครับหลักๆแล้วก็อยู่ที่ใบนะครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
แต่ว่าใน ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ไปเจอว่าในต้นของ หญ้ารีแพร์เนี่ยนะครับมันมีสารที่เป็นซิลิก้าจำนวนมากนะครับซึ่ง
มีผลยังไงคะ
สารนี้เนี่ยก็เป็นสารแห่งความงามนะครับปกติแล้วเนี่ยสารซิลิก้าที่ เป็นสารที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเอาไปทำเครื่องสำอางนะครับในเครื่องสำอางนี้จะมีซิลิก้าเยอะแต่ว่าในส่วนของ
อ๋อ
ต้นเหล่านี้นะครับเขาจะเป็นธรรมชาติมากนะครับ
ค่ะค่ะเราสามารถไปหยิบมาเด็ดมานี่คือกินได้เลยหรือเปล่าคะ
ครับก็กินได้เลยครับจริงๆก็ไม่มีพิษนะฮะ
ไม่มีพิษแต่ว่าผลในการรักษาหรือว่ากระชับช่องคลอดสำหรับคุณผู้หญิงนี่คืออาจจะต่างกันไป
ก็จริงๆแล้วเขามีสารที่จะต้องสกัดออกโดยใช้ความร้อนนะครับต้องมีการเผาหรือมีการต้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในตัวซิลิก้าเองเนี่ยเขาก็เป็นส่วนประกอบของเล็บผมกระดูกอะไรต่างๆซึ่งถ้าขาดเนี่ยก็ทำให้ไม่แข็งแรงนะฮะทำให้กระดูกไม่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หนังก็จะเหี่ยวนะฮะ
เหรอคะ
คนที่ขาดซิลิก้าเนี่ย
ทานทั้งต้นเลยได้ไหมคะขอทั้งกระถางเลยได้ไหมคะอย่างนั้น
ครับจริงๆแล้วก็มีช่วยในเรื่องของการที่ลดทำให้ลดความชราลงได้นะฮะลดความเหี่ยวย่นเพราะตัวสารซิลิก้าเนี่ยเป็นตัวกำเนิดของการที่ไปสร้างคอลลาเจนกับสารที่เป็น
อ๋อ
เยื่อกระดูกต่างๆนะครับ
ค่ะค่ะแต่ดิฉันฟังอย่างนี้แล้วตาลุกโพลงเลยนะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วนะคะ
ครับ
เราต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะคือทุกอย่างพอมันมีประโยชน์มากมันก็จะมีโทษตามมาด้วยมีโทษของมันบ้างไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับคือทางกรมเองก็ มีให้ความสำคัญกับเรื่องของ เรื่องความเป็นพิษกับเรื่องของประสิทธิภาพของมันนะครับ
ค่ะ รวมถึงการใช้ประโยชน์ของทางผู้บริโภคด้วย
ครับ แต่ในระยะที่เราวิเคราะห์เนี่ยปรากฏว่าระยะเวลา 200-300 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนใช้เนี่ยมาตลอดแล้วก็ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะครับจากประสบการณ์ไม่ว่าจะใช้ภายนอกหรือกินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ไม่พบว่ามีพิษใดๆแล้วใน
ค่ะ ค่ะ
ฟาร์มาโคเปียนะฮะจากทั่วโลกที่ทำเอาไว้เนี่ยก็เขียนไว้ว่ายังไม่พบว่ามีพิษนะครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะหญ้าชนิดนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ไหนในประเทศเราบ้างคะในประเทศไทยบ้าง
ครับ ปกติเราก็จะพบมากในทางอีสานแล้วก็ทางเหนือนะครับ
ค่ะ มันขึ้นในพื้นที่ที่มีความเย็นหรือว่ายังไงคะ
แต่ปกติก็ เป็นพื้นที่ลุ่ม ชื้นทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น บางคนก็เห็นว่าเป็นวัชพืชด้วยซ้ำนะครับ
บางคนไม่รู้
ครับเป็นเหมือนวัชพืชในส่วนตรงนี้เนี่ยก็มีทั่วทั้งฟิลิปปินส์ทั้งอินโดนีเซียทั้ง
คือแถบเอเชียเราเนี่ยหาได้ง่าย
เอเชียก็จะมีหมดนะ ครับ
นะคะ
พบได้ทั่วไปครับ
ค่ะซึ่งที่อื่นเขาก็เอามาใช้เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
คือเราเองเนี่ยเราใช้มานานแล้วแต่ที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเราแล้วคิดว่าถ้ามีต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะ หยิบไปวิจัยนะครับก็อาจจะเป็นของต่างประเทศไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
ประเทศไทยเราก็จึงได้โดยกรมแพทย์แผนไทยนะครับก็จะประกาศให้ทางพี่น้องประชาชนทราบว่าเราสามารถจะใช้หญ้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ยี่หุ้มเนี่ยนะครับในการที่จะเอามาดูแลสุขภาพตนเองนะครับโดยการเอามาดื่มหรือว่ามา อบมา อาบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโดยดูหลังคลอดนะฮะก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นเหมือนโบราณที่เขาทำมานะครับ
ค่ะค่ะคุณหมอมีขายเป็นต้นไหมคะเอาไปปลูกเองได้ไหมคะ
ครับตอนนี้ไม่มีขายแล้วก็ยังไม่มีการผลิตเป็นรูปแบบยาใดๆนะครับ
เป็นแคปซูลก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับพอดีตอนนี้ยังเป็นเรื่องที่ เราได้ รับเรื่องนี้มาจากแพทย์พื้นบ้าน
ค่ะ
ซึ่งอายุมากแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันว่าชื่อนี้จริงๆแล้วก็ตำบลนั้นก็เรียกทั้งชื่อนี้หมดนะครับ <laughs> ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดก็เรียกทั้งชื่อนี้หมดเพราะฉะนั้นหญ้าเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วนะครับ
ต้องเรียกอย่างระวังด้วยนะคะ ค่ะค่ะคุณหมอคะคือปกติแล้วเนี่ยเวลามันมีข่าวออกมาในลักษณะแบบนี้อย่างก่อนหน้านี้มีกวาวเครือใช่ไหมฮะหรือมีสมุนไพรต่างๆที่ออกมาก็จะมีพ่อค้าหัวใสแม่ค้าหัวใสเนี่ย
ครับ
เอาชื่อของหญ้าหรือชื่อของผลิตภัณฑ์ทางสมุนไพรเหล่านั้นเนี่ยไปขายต่อนะคะทีนี้คนที่รับประทานเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าตกลงแล้วเนี่ยของจริงหรือของไม่จริงนะคะเป็นแคปซูลกินแล้วไม่มีประโยชน์จริงหรือเปล่าคุณหมออธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับคือตามปกติแล้วเนี่ยเราคงจะ ไม่เน้นในเรื่องของการที่จะไปซื้อ
ค่ะ
ยาที่เป็นสำเร็จรูปมากินนะฮะยกเว้นแต่ว่ายานั้นเนี่ยผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP นะครับ
ค่ะ
หรือว่าผลิตโดยโรงงานที่เรารับรองคุณภาพ เช่นหน่วยงานของรัฐเป็นต้นนะครับแต่ว่าในส่วนของยาพวกนี้นะครับเราก็เหมาะที่จะให้ประชาชน กินทำเองนะฮะใช้เองนะฮะก็จะมั่นใจได้ว่า มันไม่ได้เป็นของปลอมปนแน่นอนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไปเห็นหลังจากออกข่าวไปแล้วนะคะไปขายอยู่ตามร้านขายยาดูให้ดีก่อนนะคะของจริงของปลอมนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณหมอยืนยันแล้วนะคะว่ายังไม่มีการทำเป็นแคปซูลแต่อย่างใดนะคะคือมีโชว์อยู่ในงานนะคะงานที่ว่านี่คืองานอะไรคะ
ครับ ก็เป็นงานมหกรรมแพทย์สมุนไพรไทย
ค่ะ
แห่งชาตินะครับครั้งที่ 11ที่เมืองทองธานี
จัดอยู่ตอนนี้
ครับจังวันที่ 3 ถึงวันที่ 7นะฮะ
ค่ะ
วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 กันยายนที่จะถึงเนี่ยนะครับผมคิดว่าท่านสามารถที่จะไป
ค่ะ อ๋อมีเวลาให้เตรียมตัว
ชมได้ว่าจริงๆตัวหญ้าอี้หุ้มเนี่ยนะครับเป็นหน้าตาเป็นยังไงและของจริงเป็นยังไงนะครับแล้วก็สามารถเราก็จะมีแจกด้วยนะครับในงานนี้นะฮะวันละประมาณ50ต้นนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเรา
ยกกันไปทั้งต้นเลยเหรอคะ
ครับยกไปทั้งต้นเลยครับยกทั้งกระถางไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเตรียม
คุณหมอแจกบัตรคิวด้วยนะคะเพราะดิฉันว่าคิวคงยาวมากแน่ๆ
ครับ แล้วตอนนี้ก็มีคนโทรมาจองเยอะมากเลยนะฮะ
โอ้ค่ะค่ะวันที่3ถึงวันที่7กันยายนนี้นะคะที่ฮ6ถึง8
ครับ
Impact เมืองทองธานีนะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วยังมีกิจกรรมอีกเยอะแต่เรามาว่ากันนะคะแต่ขอต่อเรื่องนี้ให้จบก่อนคุณหมอคะขอเป็นความรู้นิดนึงค่ะว่าทางวิชาการแล้วนะคะไอ้หญ้าชนิดนี้เนี่ยมันไปทำปฏิกิริยาอะไรคะมันถึงทำให้เกิดการกระชับช่องคลอดของหญิงสาวได้หรือว่าหญิงแก่ก็แล้วแต่
ครับ ครับ ตัวของเขาเนี่ยนะครับอย่างที่เรียนว่าเอาไปสร้างเป็นคอลลาเจนนะครับในร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ไปทำให้ผิวพรรณเนี่ยเต่งตึงนะฮะมีการอุ้มน้ำแล้วก็เรื่องของ ตัว ที่เป็น แผลต่างๆเนี่ยก็จะหายบาดแผลหายก็จะมีการ หดรัดตัวเข้าไปนะครับทำให้กระชับขึ้นนะครับในส่วนที่มดลูกที่เคยคลอดลูกก็จะเข้าอู่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวประสิทธิภาพของเขาเนี่ยก็คือ จะเห็นได้จากการที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขามีลูกเป็น10 10 คนนะ
ค่ะ
แล้วก็จำเป็นจะต้องพึ่งยาสมุนไพรเพราะว่าแพทย์แผนปัจจุบันสมัยนั้นก็ยังไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของเขาเราก็พอจะยืนยันได้ว่ามีประสบการณ์การใช้มายาวนานนะครับบวกกับเรื่องของความเป็นพิษเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางกรมเองก็มองว่าก็จะเป็นอนาคตของสมุนไพรอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
แต่เราก็คงจะต้องมีงานวิจัยนะฮะในการที่จะรองรับตรงนี้ให้ถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยในอนาคตด้วย นะครับเพราะฉะนั้นในการที่รับประทานตอนนี้เนี่ยก็ควรจะใช้เป็น ด้วยความ รู้นะครับว่าเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับอย่างเช่นเรื่องของการ
ค่ะ
ดูแลหลังคลอดนะครับแล้วก็เรื่องของการรับประทาน ไม่ต้องติดต่อกันยาวนานอะไรอย่างนี้เป็นต้น
มีผลไหมคะกินต่อนานกันได้นานขนาดไหนคะ
ณวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีผลไม่มีพิษไม่มีรายงานว่ามีพิษใดๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าซิลิก้าจริงๆเนี่ยมีพิษไหมถ้าเป็นซิลิก้าที่เกิดจากการที่เราสังเคราะห์ขึ้นเนี่ยใน
ค่ะค่ะ
นั้นมีพิษแน่นอนนะครับพิษของมันก็คือมันจะทำให้เกิดอย่างเช่นโรคปอดหินฝุ่นนะครับ
พิษของมันคืออะไร อ๋อ
หรือว่าอาจจะทำให้มีนิ่วในไตหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่าในกรณีที่เป็นธรรมชาติเนี่ยซิลิก้าที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะคนละอย่างกันนะคะ
มันสามารถที่จะเอาไปใช้แล้วก็ขับออกได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็เราก็ยัง ยึดเชื่อมั่นว่ายังมีความปลอดภัยพอสมควรในการที่จะใช้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะอันนี้เราพูดได้หรือยังคะว่ามันเป็นของไทย 100% แล้วตอนนี้
ครับตอนนี้เราก็เป็น ทางกรมเราก็ถือว่าตรงนี้เป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ค่ะ
นะฮะที่ได้สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้ในการดูแลหลังคลอดนะครับคือในแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีศาสตร์อันหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นผดุงครรภ์ไทยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยก็คลอดโดยหมอตำแยมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ได้พึ่งสมุนไพรเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับวันนี้เนี่ย
อืม
เราผดุงครรภ์ไทยเนี่ยมันได้หายออกไปจากสังคมไทยเพราะว่าเรามีแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
เรามี ปัญหาเรื่องเกี่ยวว่าหมอเนี่ยก็มีเวลาให้กับคนไข้น้อยนะครับอัตราตายของแม่กับลูกก็ค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจึงจำเป็นจะต้องมีแพทย์แผนไทย ซึ่งมีข้อได้เปรียบก็คือว่าหนึ่งเรามีเวลากับคนไข้มากกว่านะครับอันที่สองเนี่ยเรามีความรู้ในเรื่องของการดูแลหลังคลอดก่อนคลอดสมุนไพรเรื่องผดุงครรภ์ไทยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาศาสตร์ตรงนี้เอากลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาให้ประชาชนคนไทยได้ให้กลับมา
ค่ะ อืม
แล้วมันก็ยังมีความดีอีกมากนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของการรักษาแผลทำให้มดลูกกระชับอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของการ ลดการตกเลือดหลังคลอดนะครับแล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง
อ๋อ
เกี่ยวกับ ที่การดูแลเนี่ยใกล้ชิดมากกว่าเดิมนะครับเพราะเรามีแพทย์แผนไทยเรามีผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
ค่ะ
คอยดูแลในทุกๆโรงพยาบาล
ที่สำคัญคือถูกด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็เป็นการลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นการใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราเองนะครับ
อืม
ถ้าต้นทุนแล้วเนี่ยจะต่ำกว่าแผนปัจจุบันเป็น10 เท่า
ค่ะค่ะแล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วยนะคะค่ะทีนี้มาถึงตัวอื่นบ้างคุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้คือหญ้ารีแพร์หรือว่าหญ้าฮียุ่มทั้งหมดนะคุณผู้ชมคะด้านนี้จีผาแตก
ครับ ครับ
ให้คุณหมออธิบายหน่อยค่ะว่า
จริงๆตัวนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจะแจกในงานนะครับวันละประมาณ 300ต้นนะฮะ
อันนี้ใช่ไหมคะ บอกคุณสมบัติก่อนค่ะจีผาแตก
เขาบอกไปแล้วเนี่ยผมว่าคงต้องมาแย่งกันเพราะยาตัวนี้เนี่ยเป็นยาบำรุงกำลังแล้วก็บำรุงกำหนัด นะฮะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย
ของผู้ชาย โอ้
นะครับ
ดิฉันเห็นช่างภาพแล้วนี้ตอนนี้ต่อคิวแล้วฮะ
ครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราอาจจะ มองเพื่อการวิจัยไปในอนาคตว่า มันจะไปเปรียบเทียบกับเรื่องของไวกราได้หรือไม่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของภูมิปัญญาจริงๆนะฮะเป็นเรื่องที่
อืม ค่ะ
สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วบอกว่ายาตัวเนี้ยอย่าไปให้ผู้หญิงกินนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้ากินแล้วเนี่ยเขาจะทำให้มีความแข็งแรงมากนะครับแล้วก็จะเหนือผู้ชายนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
จะทำให้ผู้ชายเนี่ยไม่ ยอมแพ้นะผู้หญิงนะ
อ๋อ
อันนั้นผู้หญิงผู้ชายก็กลัวมากว่าไม่กล้าให้ผู้หญิงกินแต่ผู้ชายกินซะเองอะไรประมาณนี้
ค่ะอันนี้ขึ้นที่ไหนในบ้านเราคะแถบ
ก็ขึ้นทั่วไปครับอันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรของภาคกลาง
ทั่วไปเหมือนกัน ซึ่งมีมานานแล้วเหมือนกัน
มีมานานแล้วครับก็เราก็จะพบเห็นแล้วก็อยู่ทั่วไปนะครับ เรา สามารถที่จะขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับแล้วก็ เพียงแต่ว่าต้นพันธุ์เหล่านี้มีลักษณะที่มีดอกสวยแล้วก็หอมด้วยนะครับ
อืมค่ะแต่ว่าเวลาเขาจะเอาไปใช้ในทางการรักษา
ครับ
โรคเนี่ยนะคะเขาใช้ตรงใบ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็ใช้ใบครับในส่วนที่เหนือดินขึ้นไปนะครับ
ใช้ใบ ส่วนที่เหนือดินขึ้นไปนะคะอันนี้เขาเรียกว่าจีผาแตกนะคะอันนั้นก็หญ้าฮียุ่ม
ครับ ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมคะ
อันนี้
แม่ฮ้าง
ครับ
13 32ผัวฟังชื่อแล้ว
32ผัว
ดูน่ากลัวจังเลยนะคะทำไมมันถึงชื่อมันถึงดูรุนแรงขนาดนี้คะ
ครับ คือต้นไม้ต้นนี้แปลกนะครับใครที่กินเข้าไปเนี่ยนะครับจะทำให้ ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็มีน้ำมีนวลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้แข็งแรงเอาการเอางานนะครับ จนกระทั่งสามีก็กลัวเช่นกันนะครับ ในเรื่องเล่าก็คือว่า สามีที่มาอยู่กินด้วยเนี่ยก็จะ แบบสู้ภรรยาไม่ได้นะครับเพราะภรรยาแข็งแรงมาก ก็เลยต้องเลิกลากันไปจนกระทั่ง32คนนะครับ
อืม โอ้โหอ๋อนี่เป็นที่มาของชื่อใช่ไหมคะ
จนกระทั่ง ใช่ครับ เลยกลายเป็นว่าแม่ฮ้าง32ผัวนะครับก็คือ
อืม
ที่สุดก็เป็นม่ายนะครับเพราะเป็นแม่ฮ้างนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ตอนที่เป็นม่ายเนี่ยอายุ60กว่าแล้วครับ
อ๋อ ใช้ชีวิตเราคุ้มแล้วนะคะปกติแล้วเขาเอาใบเนี่ยไปต้มหรือว่ายังไงคะสำหรับแม่ฮ้าง
ครับ ครับ ครับก็ใช้ ใบนะครับในการต้มแล้วก็ ทานเป็นต้ม
คล้ายๆชาอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
จริงๆเขาใช้ทั้งหมดเลยนะฮะนะ เขาเรียกว่าเป็น5ส่วนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรากนะฮะต้น ใบดอกผลนะครับคือใช้ได้หมดเลยเมื่อเอาไปต้มแล้วเนี่ยก็กินเป็นประจำก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับคือตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทาง
ค่ะ อืม
คนโบราณโบราณใช้กันมานานนะครับ
ค่ะ
นอกจากใช้เป็นทำให้ผิวพรรณแข็งเปล่งปลั่งแล้วก็ร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยยังเป็นยาบำรุงหัวใจนะบำรุงธาตุ
อ๋อนี่คือผลอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องของสมรรถภาพทางเพศด้วยใช่ไหมคะ
นะครับทำให้ทานข้าวอร่อย แล้วทำให้นอนหลับนะครับ
ค่ะกินอิ่มนอนหลับเพราะอย่างนั้น
เพราะฉะนั้น สรรพคุณของทางยาพวกนี้นะครับ ยังไม่มีการ แบบวิจัยนะฮะ บันทึกไว้ใน ต่างประเทศนะครับแต่เราเนี่ยมี
ค่ะ
ความรู้จากแพทย์พื้นบ้านนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเราได้ทำการถอดองค์ความรู้จากแพทย์พื้นบ้านทั้งประเทศ ซึ่งเหลือน้อยแล้วครับเวลานี้เนี่ยเรามีแพทย์พื้นบ้านเหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ
30,000 คนนะครับในบรรดา 30,000 คนเนี่ย ที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปเนี่ยมีประมาณ 15,000 คนนะครับครับ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
แล้วในจำนวนนี้ก็เสียชีวิตลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น กรมแพทย์แผนไทยก็มีเห็นความสำคัญตรงนี้ก็พยายามที่จะไป ถอดองค์ความรู้แพทย์พื้นบ้านนะครับว่าท่านมีเคล็ดลับอะไรใช้ยาอะไรในการรักษาผู้ป่วยเนี่ยนะ จนกระทั่งเราก็รู้มีความรู้เหล่านี้ขึ้นมาเรื่อยๆว่าตรงนี้ดีตรงนั้นดีนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในองค์ความรู้ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นหญ้าเราก็เหยียบย่ำแล้วก็มองข้ามไป
อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราเห็นความสำคัญของเขาว่า มันมีสรรพคุณทางยานะฮะใน
ค่ะ
เรื่องของการดูแลสุขภาพผู้หญิงนะครับซึ่งในงานมหกรรมปีนี้เนี่ยเราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับผู้หญิงนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงที่แบบว่า
ค่ะ
เรื่องของความสวยงามนะฮะการที่ ดูแลผู้หญิงทั้งก่อน คลอดหลังคลอดอะไรต่างๆนะครับผมว่าเราไปเที่ยวชมไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
วันนี้เรามี บูธถึงมากกว่า500บูธนะฮะ
ในงานนี้นะคะ
ซึ่งในงานนี้ครับ มี เรื่องของเรื่องราวในอดีตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้
ต้น ครับงานนี้ก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เราจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเลยครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอันนี้คือวันงานจะแจกกี่ต้นฮะ
อันนี้50ต้นนะครับต้องแย่งกันหน่อยนะครับ
50ต้น แย่งกันหน่อยนะคะ
อันนี้300ต้น
300ต้นนะคะยกกลับบ้านไปเลยนะคะ
ต่อวันนะฮะต่อวัน
ต่อวัน
ถ้าพลาดไปวันนั้นท่านอาจจะมาวันรุ่งขึ้นเพื่อจะมาขอรับใหม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวจองคิวไว้ก่อนเลยดีกว่าค่ะอย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งนะคะงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่11นะคะก็ไปกันได้คุณผู้ชมคะจากวันที่3กันยาถึง7กันยายนนี้นะคะที่ฮ6-8 Impact เมืองทองธานีวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับพักกันสักครู่ค่ะ
ตำรวจอ่างทองสนธิกำลังทหารบกลพบุรีทลายแหล่งอาวุธปืนจำนวนมากและจับกุมผู้ต้องหาในคดียาเสพติดได้อีก 123 ราย ซาร่าคาซิงกินีเผยผลตรวจ DNA ของไม้พิรัตและน้องแม็กซ์เวลล์พบทั้งคู่มีสายเลือดเดียวกันไม้เป็นพ่อ 100% ญี่ปุ่นเผยเกาะนีจิมะซึ่งเป็นเกาะเกิดใหม่จากลาวาภูเขาไฟใต้มหาสมุทรแปซิฟิกมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะพังลงมาและก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิได้เหตุเพราะพื้นผิวมีความเปราะบางอาจเสียสมดุล